สวัสดีค่ะทุกคน เย้ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกมาจากประเทศชัยนาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ไปไหน
ไป PATTAYA ครับ
ความจริงก็ไม่ได้เที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใช่ไหม
อันนี้เป็นทริปสำหรับเที่ยวครั้งที่สองของในช่องเรา เพราะว่าครั้งแรกเราไปถ่ายแบบยืมกล้องเข้ามาเราเรื่อยๆนะ
อืม
แต่อันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวคือไปทำงาน
ไปทำงานก่อน
แล้วก็เธอต้องไปประชุม
ใช่ประชุม
เสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อถ้าเราประชุมเสร็จแล้ว
ซึ่งก็นับวันรอว่าเมื่อไหร่จะประชุมเสร็จ
แล้วรอบนี้จะพาเขาไปไหน
ตอนนี้ตอนแรกก็คือไป PATTAYA ก่อนเอาให้ถึงก่อนตอนนี้ เพราะว่ากว่าจะออกมาตอนนี้ก็คือสองโมงกว่าก็คือบ่ายสองอะนะ เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งไปทำงานมา ค่ะ ก็เลยออกมาสายนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินกันเลย
ไม่ได้กิน
ซึ่งของเราเนี่ยเนื่องจากเวลามันน้อย อุ้ยของหล่นซึ่งเนื่องจากเวลามันน้อยเนี่ย เราก็เลยอาจจะกินข้าวบนรถกันเนาะ
ใช่
เซเว่นอีเลเว่นเท่านั้นที่คนคู่ควร แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็เจอกันที่ PATTAYA ค่ะ แล้วก็ทำงานประมาณสามวันก่อน ในระหว่างนั้นถ้าช่วงบ่ายว่างก็จะไปเที่ยวกันด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน
แล้วเราจะไปกินอะไรด้วย เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหาร
เพราะว่าเราสายกินมากเลยค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ PATTAYA ครับ
ค่ะ เจอกันนะคะ
จ๊ะเอ๋ถึง PATTAYA แล้ว ใช่
ใช่ ถึง PATTAYA แล้ว
กี่โมง
Google บอกว่าห้าโมงห้าสิบกว่าๆซึ่งก็คือเรื่องจริงเพราะว่าตอนนี้หกโมง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เราเช็คอินเสร็จแล้วค่ะ
นี่ตอนนี้มาถึงห้องแล้ว
ใช่
นี่ชื่อโรงแรมว่า
ที่จอง Mandarin East View ค่ะ
นี่มานี่นี่พาพาชมห้องนี่เปิดเข้าห้องมาด้านซ้ายมือก็จะเป็น
ที่แขวนผ้า
ที่แขวนเสื้อผ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นี่ดู
อันนี้ที่เราจองมาเป็น
นี่
Deluxe Zen เนาะ เป็นคือโรงแรมเนี้ยมันจะมีสองตึกเมื่อกี้ไปผิดที่มา ก็คือมีตึกคลาสสิกแล้วก็มีตึกเซนค่ะ ซึ่งคลาสสิกก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนแนวฝรั่งเก่าๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นเซนก็จะเป็นออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นล็อบบี้สวยมากเลยพาไปดู นี่ห้องน้ำ
นี่ เลี้ยวขวามาก็จะเป็นห้องน้ำนี่
ซึ่งที่นี่เขาเคลมว่ามีอ่างทุกห้องก็คงจะเป็นเรื่องจริง มีอ่างทุกห้องแล้วก็มีตู้อาบน้ำแยก ก็ห้องน้ำดีเลย จอยเวอร์ มีม่านปิดถ้าใครมากับเพื่อนนะ
เฮ้ย เห็น เห็นตรงโน้น
มันจะเห็นตรงนี้
ไปไปดูห้องกัน
อันนี้ก็ มีเตียง ก็มีโซฟาให้นั่ง ทีวี แล้วก็วิว ของเราอยู่ชั้นหก มีสวน มีสระน้ำให้ดูด้วย
เปิดเลยเปิดเลย
มีสระน้ำให้ดูด้วย ดูดิ
อืม นี่
โรงแรมนี้ไม่ได้ติดทะเลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปนอนโรงแรมติดทะเล
แล้วเดี๋ยววันนี้เรา ก็จะพักผ่อนกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกเราก็จะไปหาอะไรกินกัน ใช่ไหม
ใช่
วันนี้กินอะไร
ขอดูก่อน หนูเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของวงใน
นี่
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาร้านอร่อยอร่อยพาพี่อาร์มไปกินข้าว
โอเค
พี่อาร์มเหนื่อย
โอเค นะเดี๋ยวเราไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยว เย็นๆเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าเราจะไปไหนกันบ๊ายบาย
เดี๋ยวถ่ายล็อบบี้ให้ดูด้วย เดี๋ยวถ่ายล็อบบี้ให้ดูด้วย
ไป
อาหารจานแรกมาถึงแล้วค่ะ ก็เป็นหอยนางรมสด ซึ่งก็คือตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงของหอยนางรม ก็พวกน้ำพริกเผาอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็หอมเจียว ซึ่งเราไม่กินกระเทียม แล้วก็ไม่กินหอมเจียว เดี๋ยวค่อยลองดูแบบกินแบบ full option กับพี่อาร์มอีกทีนะคะ มาลองกัน เอาเลยนะ กินแบบแค่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยนะคะ ซึ่งปกติก็จะกินแบบนี้แหละ อื้อหือ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก ใครไม่กินเผ็ดต้องระวังอย่างแรง ใครไม่กินเผ็ดสั่งน้ำปลามะนาวมาเติมได้เลยค่ะ เพราะว่าเผ็ดใช้ได้เลย อื้อหื อืม ผ่านแล้วหนึ่ง ลองไปดูเขากินแบบ full option กันค่ะ
ขอบคุณครับโอ้หมึกดำ
ใส่ได้ทุกอย่างยกเว้น
ยกเว้น
กระเทียม
ใส่ได้ทุกอย่างแต่ยกเว้นกระเทียม
แต่เอาแบบ full option ดิ
นี่นี่นี่อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมนี่คือกระเทียมใช่ไหม
อันนี้คือกระเทียมเธอลองกินนะเอาหอมเจียวไปด้วยนะ
อ๋อนี่ อันนี้เป็น
พริกเผา
พริกเผานี่แบบฟูนะน้ำจิ้มเป็นไงบ้าง
อ่า
นี่แล้วก็นี่กระเทียมเจียว
หอมเจียว
อืม
แซ่บไหม
อืม อร่อย
เออดีเนาะ
อร่อยเลยเนี่ยใส่อันนี้แล้วหวาน
ปูมาปูมา
ขอบคุณมากครับ
เธอดูปูดูดู
เอาป่ะอยากกินป่ะ
มันจะไม่หมดอ่ะดิ
ไป
ต่อไปต่อไปยังไม่จบจานที่สองเป็นหมึกผัดน้ำดำนะคะลองดูค่ะฟันจะดำปะเนี่ยหมึกไข่
เขาว่าฟันดำแน่นอน
หมึกไข่ไว้เธอกินแบบไม่จิ้มอะไรเลยงานดีมากงานดีมากมากอันนี้เป็นปูผัดพริกสดเอ้ยผัดพริกสวนลืมถ่ายรูป
นี่คือปลาหมึก
ปูปูค่ะอันนั้นปู
อันนี้คือปูเหรอนี่คือปลาหมึกไปดูฟันดิ
ดำไหม
ไม่ดำ
อย่าลองเด้ทำไมเขาว่ามันเหมือนผัดผงกะหรี่วะ
ก็ผัดผงกะหรี่
สั่งผัดพริกสด
ไม่ใช่ผัดผงกะหรี่
นั่นน่ะดิ
ผิดหรือเปล่า
กินไปแล้ว
ไม่เป็นไรอร่อยไหม
อร่อย
ให้อภัยให้อภัยเพราะอร่อย
อร่อยค่ะไข่แบบดีมากเลยอะ
อร่อย
ไข่ดี
อ่ะเดี๋ยว ดูเมนูต่อไป
และนี่ก็คือจานสุดท้ายค่ะที่สั่งไปด้วยความวู่วาม แต่ว่าสั่งทีหลังก็เลยมาทีหลังตอนนี้อย่างอื่นคือไม่เหลืออะไรเลย อันนี้เป็นหมึกแดดเดียวเนาะ ซึ่งเราสั่งเพราะว่าเราติดใจหมึกน้ำดำมาก หมึกน้ำดำอร่อยมาก เดี๋ยวเรามากินหมึกแดดเดียวกัน แต่ดูตัวมันใหญ่ๆนะ ใหญ่อะ ใหญ่เลยอะ อันนี้ก็ดีอืม
ฟินนะ
งานดีงานดี โอเคให้อภัยมาช้า เดี๋ยวขอตัวจัดการกับหมึกแดดเดียวก่อนนะคะ
แต่ แต่อย่างอื่นไม่เหลือ ไม่เหลือแบบไม่เหลือ โอเคงั้นเดี๋ยวมา จัดการกันก่อน
อันนี้ก็จะเป็นลายไข่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่หลังทางด้านหลังนะ ไปเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า บรรยากาศห้องอาหารนะคะ มันก็จะเป็นน้ำ แอปเปิลน้ำดื่ม ชากาแฟ โซนสลัด อันนี้นี่มีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวมา เดี๋ยวมาลองชิมกัน ปิ้งขนมปัง นี่ก็น่าจะเป็นขนมปัง ขนมปังแผ่นๆอยู่ไหนวะ นี่ เดี๋ยวมาปิ้งกัน แล้วก็ มันฝรั่งทอด แฮม ไส้กรอกชัวร์ อีกอันนึงไม่ต้องเปิดยังรู้ นี่ แล้วอย่างอื่นล่ะ ข้าวสวย ข้าวผัด ผัดผัก ไก่ผัดขิง แกงเผ็ดหมู ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ของโปรดนี่หว่า
นี่อะไร
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ นั่นน่าจะเป็นข้าวต้ม
ต้มแล้วก็หมดแหละ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปตักกัน
เรากินกัน
ตอนนี้เวลาสิบโมง ฝนตก ตกแบบจริงจังเลย วันนี้อาจจะดูแปลกๆอยู่ๆก็มานั่งกินข้าวกัน เพราะว่าเมื่อคืนอิ่ม
อ๋อ อืม ไม่
อิ่มเกินไป อิ่มเกินที่จะถ่าย คือเหมือนจะเอาชีวิตกลับมาไม่รอดอ่ะก็เลยต้อง มาถ่ายตอนเช้า
ที่ตายไปเลยก็คือจานสุดท้ายนั่นแหละ ที่บอกว่ามาช้าเนาะ
เมื่อวาน เมื่อวานร้านชื่ออะไรมอมา
มอม้าซีฟู้ด
มอมาซีฟู้ดเมื่อวานอร่อยมาก เนาะ
โดยเฉพาะเป็นอาหารที่มันแบบต้องปรุงนิดๆอะค่ะหมายความว่าแบบไม่ใช่แค่แบบกุ้งลวกกุ้งเผาอะไรเงี้ยเนาะปูต้มปูนึ่งเงี้ยที่มันต้องปรุงอะอร่อยแต่ว่าถ้าแบบรีวิวจริงใจเลยอะจริงใจเลยนะห้ามโกรธกันนะแกงป๊อดอะทุกอย่างเจ้มจนมากแต่ส่วนตัวนึกคิดว่าอาจจะต้องพรมน้ำปลาสักนิด
อืม เขาอาจจะแบบเราอะกินรสจัด
อืม
อืมเขาอาจจะแบบกลางๆมากกว่า
ก็เลยขอน้ำปลาแต่เมื่อวานเขายุ่งมากเลยก็เลยไม่ได้น้ำปลาอืมได้มาแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลยเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ไป
เมื่อวานคนเยอะคนเยอะมาก สิ่งที่คนที่ไปแล้วควรกินก็คือปลาหมึกแดดเดียวสุดยอด
ปกติอะเวลาเราไปร้านอาหารทะเลอะของที่จะชมมันมักจะเป็นอะไรปู
เออ
กุ้ง
กุ้ง
กั้งอันนี้หมึกแดดคือ the best แบบว่ามาทีหลังแต่ดังสุดเรื่องของเรื่องเลยนะก็คืออาหารแนะนำอะของที่เนี่ยก็คือเป็นปลาหมึกน้ำดำ
อืม
อืมซึ่งตอนแรกปลาหมึกน้ำดำเนี่ยก็คือว้าวแล้วก็เป็นหมึกไข่หมึกกล้วยไข่ตัวแบบกลางๆประมาณสักแครอทเล็กๆเนาะ
อืม
แต่ว่าไข่แน่นมากไข่แบบเป็นสีขาวใสก็คือไม่ขาวขุ่นอะไข่แก่เลยอะอร่อยมาก
ไข่คือไข่อะ
อืมไข่ปลาหมึกแบบอร่อยมาก
ไม่ใช่ที่เราไปกินแถวตลาด
<laughs> อันนั้นไม่อันนั้นใช่เปล่าวะ
อันนั้นมันอันนั้นมันไม่ใช่ไข่มันเป็นแบบเปาะของน้ำเชื้อตัวผู้
อืมนั่นแหละแล้วก็พอกินหมึกไข่ผัดน้ำดำเสร็จปุ๊บก็เลยแบบอืมงั้นหมึกแดดก็น่าจะอร่อยสิโอ้โหอีหมึกแดดมาคืออีนี่อิ่มมากแล้วอะ
คืออิ่มแล้วนะที่ที่หมึกมา
อืมอิ่มแล้วอะแต่คือหยุดกินไม่ได้
อร่อย
<laughs> The best มากจริง
แต่เราก็ยังไม่ได้ลองเมนูอย่างอื่นแต่เมนูที่เราสั่งมาก็คือปลาหมึกอร่อย
ๆมาก
เพราะเรายังไม่ได้ลองกั้งไม่ได้ลองปูอะ
เพราะว่าแพรไม่ค่อยชอบกินกั้ง
อืมก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสอีกทีเดี๋ยวเราลองเมนูอื่นแต่วันนี้อาหารจากห้องอาหารของโรงแรมก็อร่อย
ก็โอเคนะ
ไม่แย่
อืมอืม
ไม่หวาน
ฝากท้องได้
เพราะว่าเราติดหวานกันมาเยอะเพราะว่าอยู่ไชน่านะไชน่าเป็นอะไรไม่กินกันหวาน
หวานจริง
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปงานเนาะประชุม
จ้ะ ได้ตอนนี้เข้าสายแน่นอนเพราะว่าฝนตกด้วย
หยุดละ
เดี๋ยวสิให้เขาคิดว่ามันตกต่อไปก่อนได้ไหม
ฝนเริ่มหยุด อ๋อฝนนะอู้ฝนตกหนักหนัก
หนักเลย
หนักหนักแบบเดินไม่ได้อะ
เอาคอซองก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันในงานเนาะ
ค่ะแล้วก็มาถึงโรงแรมใหม่ของเรากันแล้วที่เราจะต้องอยู่ไปอีกสองคืนนะเพราะว่าเป็นโรงแรมแห่งการทำงานเนาะ นี่ก็คือที่โอโซนอร์ท PATTAYA นะคะ ไว้เที่ยวห้องน้ำก่อนไหม ห้องน้ำก็จะเป็นฝักบัว แล้วก็มีส่วนส่วนเปียก ชักโครกอ่างล้างมือก็ตู้เสื้อผ้าอยู่ในนี้ ได้อยู่แต่ไม่รู้จะใส่กระเป๋าพอไหม ที่นอน ห้องที่เราได้เป็น deluxe king นะคะ อยู่ห้องริมสุดเลยเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้กว้างมาก ขนาดน่าจะยี่สิบตารางเมตรกว่าๆค่ะทีวีอยู่ตรงนี้และที่แต่ว่าดีก็คือ เราจะสามารถตื่นมาแล้วก็ ดูทะเลได้เลย หรือว่าจะนั่งชิลๆตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกัน
แน่อ่ะ เป็นไงได้วิว
ได้วิว อ่ะ ก็ดูทะเล
ลงทะเล ไหนพาไปดูพาไปดูทะเลหน่อยเลย
ทำไมอ่ะ
ก็พาออกไปดูหน่อย
นี่ไง ทะเล PATTAYA ซึ่ง ทางนู้นน่ะคือพัทยาใต้ปะใช่ไหมที่เป็นที่ขึ้นเรือตรงคำว่าพัทยาซิตี้อะค่ะก็จะเป็นท่าใกล้ๆท่าขึ้นเรือแหลมบาลีไฮที่เราจะไปเกาะล้านตอนวันศุกร์เนาะส่วนอันนี้ก็คือ ดุสิตธานี ที่เมื่อกี้ไปทำงานมา อันนี้ก็เป็นโรงแรมในละแวกหลายๆอย่างคิดว่าคนที่อยู่ในงานเมื่อกี้ก็น่าจะนอนกันแถวนี้แหละโอโซ่มีสระน้ำเลยนะ ลงไปเล่นได้มีสไลเดอร์
นี่ไงสไลเดอร์นอนเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
เออ ก็เดี๋ยวถ้าพักเหนื่อยสักหน่อยเดี๋ยวอาจจะพาพี่อาร์มไปหากิจกรรมทำ สักอย่างไหนๆก็มาถึง PATTAYA แล้วแต่เมื่อวานไม่กล้าจองเลยเลยไม่รู้ว่างานจะเสร็จเร็วตอนไหนอาจจะต้องยอมจ่ายราคาสูงขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อค่ะ
หอย นี่ หอยนางรม
ใหญ่ป้า ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เราต้องซื้ออะไรไปฝากใคร
โอ้ยปลาให้พ่อไปละ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปหั่นอีก
สี่สิบพอไหม
สี่สิบบาท เนี่ยดูยังเป็นอยู่เลย
ไป
ปลาหมึก
เอออุ้ย ไม่ใช่ไม่เอา
อะไร
เอาหมด
<laughs> จะจะเอาแบบนี้เลยใช่ไหม อันนี้เขาเอาทำหมึกช็อตข้างหลัง
เอาโลนึงค่ะ
นี่เลย
เยอะไปป่าวะ กุ้งปูหอยแค่นี้สามอย่าง พอกินมาวะครึ่งโลอะ
ลองให้เขาชั่งดู
ครึ่งโลเยอะไหมพี่ ได้จ้ะ เอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะเอาหอยหวานด้วยต้องครึ่งอ่ะ
ได้ ได้ได้ครึ่งโล
เอาครึ่งพอค่ะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยสิบ
ใหญ่มาก
ไม่หลอดจ้ะ
เอาไซส์ไหน
ในนี้
อ่ะเดี๋ยว
เอาหอย เอาหอยหวานครึ่งโลค่ะพี่ พี่เขารับหนึ่งปิ้งย่างเลยนะ
อืม เนี่ยมีอะไรเมนเมนเมน
อันนี้กินไงคะ
เอากินไข่มัน
แล้วพี่แกะให้ป่ะหรือว่า
เอาไหม
สองตัว
สองตัว
โอ้ยพูดพร้อมกันเลย
สองตัวปะ
สองนะพี่สองตัวใจเย็น สองตัวหนูไม่เคยกินมา
เอาไหม
ร้อยห้าร้อยค่ะเท่ากันเนาะ
เท่ากันค่ะสี่ตัวโลกับห้าตัวโล
นี่ไหม
อ่ะเดี๋ยว
เธออยากกินไข่ป่ะหรือเอาแต่เนื้อเลย
อ๋อมันเป็นปูเนื้อค่ะพี่ร้านหนูปูไข่หมดแล้ว
เราจะเอาตัวผู้นะพี่ชอบกินตัวผู้
อ่ะเดี๋ยว โลนึง
เอา
สิบใช่ไหม
นี่นี่นี่ นี่ นี่ดีกว่าค่ะ พอป่ะ
อ๋อ
นี่
โอเคพอแล้ว
พออาหารเยอะมาก
ทำอะไรอ่ะ
น้ำกินล้างเท้า
มามากินน้ำแล้ว ไปไหนมา
อุ้ย ไปตลาดไง
ตลาดอะไรเขาชื่ออะไรตลาดนะ
ลานโพนาเกลือ ซึ่งตอนนี้เมื่อกี้รู้สึกชนะ เพราะว่าร้านปิ้งย่างวันนี้เปิดร้านเดียว หมายถึงว่าปิ้งย่างของสดอะใช่ไหม แล้วก็ไปยืนแล้วก็ไม่มีใครสนใจ แล้วก็แบบเขายุ่งอะคือแค่จะขอสั่งยังไม่ได้สั่ง ก็เลยนึกได้ว่าร้านที่ซื้อ ซื้ออะไรวะหอยหอยเม่นอะ
อ่า
เออเขามีเขียนป้ายว่ารับปิ้งย่าง ก็เลยแบบไปถามพี่เขาว่ารับปิ้งย่างไหมคะเขาเลยบอกว่ารับจ้า ก็เลยนั่งเล่นกับหมาเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปหมาให้ดู
แล้วตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกินที่โรงแรม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเธอเป็นคนหิ้วเข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างใช่ไหม
โอเค
เพราะว่าแบบมันตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ
เดี๋ยวจัด
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมครับ มาแล้ว ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วหลังจากกลับจากตลาด
เมื่อกี้พระอาทิตย์กำลังตกดินได้ถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายนี่สวยๆเลยเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราก็ซื้ออาหารทะเลมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ เปิบกันเลย
ใช่
ซื้ออะไรมาบ้าง
เริ่ม
นะ
นี่หอยแครง
นี่หอยแครง
บิ๊กบึ้ม
ไอ้เพิ่ม
ปลาหมึก
ปลาหมึกนี่
เพราะว่าไม่ชอบกินตัวใหญ่
เออ
เจอกองนี้พอดี หอยหวาน
หอยหวาน
จุ้ง
กุ้งอันนี้เป็นกุ้งอะไร
กุ้งขาวค่ะ
ทำไมไม่ซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆที่เขาเขามาทะเลกันกินนะ
นั่นกุ้งแม่น้ำ
เอากุ้ง
กุ้งกำกำมากินทะเลทำไม และจริงๆก็ไม่ใช่กุ้งขาวด้วย จริงๆเราต้องกินกุ้งแชบ๊วย ซึ่งตัวเป็นงี้
อ่า โอเค
แต่ แพงนะ โลละห้าร้อยแปดร้อยเนาะ
อ่า
อันเนี้ย ให้ทายโลอะไร
โลเท่าไหร่
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ
อ่า จะเลยก่อนโลเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบ ตัวขนาดนี้
เออโอ้
นี่ โอ้โห ใหญ่ไป
แล้วก็
ปู
โอ
ที่เมื่อวาน้เราพยายามจะกินอาหารที่มันต้องผ่านการปรุง เพราะเดี๋ยวมันจะมีวันนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราต้องกินปูกันยับแน่ๆ <laughs> หิวแล้ว
โอ โอเคงั้นเราจัดกันเลยนะ ไปบาย
บาย
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอย่าง
ลืมลืม
นี่
น่าจะคือหอยเม่นปะ
หอยเม่นนี่ หอยเม่นพร้อมไข่
ต้มยังไม่รู้
แต่มันไม่เหลืองเหมือนในที่เราดูเหมือนญี่ปุ่นนะ
เนาะ
ก็เดี๋ยวก็ลองดูมันต้มไม่ได้มันต้องกินสดนี่เขาให้วาซาบิอะไรมาด้วย
เอาเหรอ
เออ
เดี๋ยวรู้กัน
ไป
สั่งอะไร
เบคอนเบคอน
รอเบคอนอยู่
เริ่มใส่
อากาโรนี
แล้วก็อันนี้เป็นปลา ฟิชชิป
นี่
ข้าวผัดปูข้าวผัด นี่อะไร
ปักกิ่งแน่นอน
ใช่ไหมล่ะครับใช่
ใช่ ก็สปาเกตตี้แล้วก็ข้าวต้ม คืออะไร แล้วลองตักใส่ถ้วยกินเลย
เนี่ยเขา เนี่ยเนี่ย ถั่ว
แกงถั่ว
ใช่
ถ้วยเล็กๆข้าวอ่ะ
แล้วโน่นนะ
มีชีสด้วยนะ
เห็นแล้ว ก้อนเล็ก
สระกระชิวดีนะ อันนี้เป็นโซนกินข้าวข้างนอกนะคะ แล้วก็นั่งเล่นชิลๆแล้วก็โซนสระว่ายน้ำ ก็มี lifeguard ด้วย
ๆอืมสระว่ายน้ำ
อืม
มีสระเด็กด้วย
อืม
อันนี้ก็จะเป็น พวก ผ้าขนหนูที่เขา
ไว้เช็ดตัว
service ไว้นะ
แล้วก็ฟิตเนส ไปปะ
ฟิตเนสอยู่ข้างบน
นี่ชั้นสอง
ไม่เอา
ไปฟิตเนสดิ
ไม่ค่อยถูกกับร่างกาย
อันนั้นห้องเรา
ของเราข้างบนที่มีไฟเปิดนะ
ไม่น่าใช่แต่แถวนั้นแหละ
ตัวนี้เป็นสระเด็ก
เป็นสระเด็กอะ
อะไรครับ
มีสไลเดอร์เลย เข้าทางนี้ได้ปะ เราว่าเข้าได้ปะ
ก็น่าจะได้นะ แป๊บนึงเดี๋ยว ใจเย็นดิถ่ายรูปไปถ่ายแค่เดียว หน้ามัน มืด หน้ามันไม่โดนแดด สามสอง โอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ บอกมันลุก
อ่ะ
โอ้ไม่ถ่ายอ่ะ
หน้ามาขาววอกมา
เนี่ยสวยแล้วเนี่ย
ดูโรงแรม โรง
อัดครีมกันแดด
โรงแรมเขาแบบมีสิ่งให้เล่นเยอะนะ
อืม
ตอนนี้ไปไหน
ไปห้อง
ไปทำอะไร
แต่งตัวยังไม่เสร็จเลย
แต่งตัวอย่างเดียวเหรอ
หน้าก็ยังไม่ได้แต่ง
จุดเป้าหมายคือแต่งตัวเหรอ ใช่ไหม
อันนี้ตัดลงวะ บอกก่อน
จุดเป้าหมายคืออะไร
ตัดลงไหมก่อน
ไม่ตัดอ่ะไม่ตัดอ่ะ
ไปค่ะ